แฟนนางงามว่าไงหลังเธอคนนี้เตรียมลงประกวด Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด สร้างความฮือฮาและความตื่นเต้นอีกครั้งสำหรับฟ้าใส ปวีสุดา Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า และ Top ไฟว์ Miss Universe ล่าสุดมีข่าวลือออกมาหนาหูว่าเจ้าตัวเตรียมลงประกวดเวทีระดับโลกอีกครั้งอย่าง Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้แฟนคลับดีใจไม่น้อยหากเป็นเรื่องจริง ทั้งนี้ต่างชาติเพจดังอย่าง Miss Universe Prediction ก็ออกมาการันตีว่าฟ้าใสจะลงประกวดใน Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนใน ไอ จี ล่าสุดของเจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็เริ่มมีแฟนนางงามเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดี แต่ก็ยังไงก็คงต้องรอการการันตีจากฝั่งประเทศไทยอีกครั้ง สำหรับการลงประกวดในครั้งนี้แฟนๆนางงามก็รอชมความปังครั้งนี้กันได้เลยค่ะ ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม